โอเคนี่คือการประจนไผ่ก็จะคิงชั่วฮะหน่อยเนาะโอ้ปวนว่ามวนร้ายมือนนี่ปว่วเออแกเอ,อื้อผ้ายางมันไปบนไรน้ำไรแห้งมงันตึงผ้าขึ้นบวดาแกยางเดียวอาผู้สิคีก็มีผู้สิแกก็มีเมื่ได้นี่เออทั้งคีทั้งแกอยู่น้ำกันโอ้ อ่าแกมาแกมาไก่สีหอดจุดไม้เข้าได้เลยนี่จุดไม้ไปลายทางนึ่งจุดไก่ไก่นี่แหละคือสถานที่สายเดนลาวกับพุเจ้าเนาะที่ได้พาแขกมาโปรดนักน,น,น,น้ำน้ำดินสนุกหไรไปหนักแลกว้วก็เวอร์ย่างมาเนาะ กินร้อนนะง่ะ วันนี้ก็ไม่แขกก็จะขิงตัวเอาที่ดดมาเทียวส้วมน้ำตกตาบ้านเอวอยู่ตูดต้นน้ำส้มนาำจีเป็นน้ำตกตาที่สวยงามด้วยบอว่าโอ้ถือแกาลายแขกคนบนา้างน้ำตกตาแห่งนี้สวยงามสวยงาม ก็จะคิงช <inaudible> <ib> ัวร์เขาเนาะที่มาเที่ยวชมหาดดอนดุปรีเขาเนาะเป็นที่หาดที่สวยงามนี่คือก็จะคิงชัวรเขาเนาะเคหาดที่สวยงามจามร์เตะฟุตบอลได้เนาะก็จะคิงชัวร์แชนเช่

คุณตาที่บ้านโดนน้ำสึมเอาน้าล้ One two three. One. ready? Ah, one two three. <laughs> one. <laughs> two. สถานที่ทหนึ่งเนาะที่ว่าชายแดนลาวกัมพูชาอันน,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 นี้คือรนขอนนาะลาวเนาะนาวลาวรถขอนอ่านี้คือมาถึงวันนี้มาบึงซันเซ็ตลาวแอนด์แคาบรีซันเซ็ตนี่นี่คุณสามารถเห็นคาบรีเดอะบาร์ที่ Wow! <laughs> oh oh <laughs> oh <my God. laughs> and Cambodia, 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 เค็มเป็นมาเที่ยวเนาะโหลดนกไปอาบน้ำเ่อน่ะสนุกสนุกสนุก